ท่านได้รับรางวัลของงานพรมแดงเรื่องอ่าในรางวัลของ
ครับ
Fever Award ถูกไหมครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจ
Award ครับผม
งานแรกใช่ไหมครับ
มาก งานแรกเลยครับ
งานแรกที่ออกงานออกงานจริงจังครั้งแรก
งานนี้งานแรกเลยครับผมฮะเป็นเกียรติมากและดีใจมากๆเลยฮะ
ครับผม ครับหลายคนก็อยากทราบว่าเอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้ผลิตเอ่อถ่ายทำอะไรเสร็จเรียบร้อยยัง
ครับ ยังครับผมฮะจะเริ่มเปิดกล้องวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ครับฮะระยะเวลาที่เรากว่าจะได้ดำเนินการถ่ายทำเนี่ยมันนานมาก เตรียมงานไว้เกือบสองปีนะพี่เอกเนาะ
ครับผมติดโควิดครับ
ปีกว่าครับฮะติดโควิดอยู่รอบหนึ่งรอบสองอะไรเงี้ย
ครับคาดหวังเยอะไหมครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้
เอกตอบ
ก็ความคาดหวังก็น่าจะมีความคาดหวังกันอยู่แล้วนะครับแต่ก็เราทำด้วยใจครับผม
อื
ค่ะนักแสดงที่มาร่วมแสดงในเรื่องนี้เป็นใครยังไงบ้างคะ
ม
ก็ส่วนน้องโกฮังคนนี้นะครับก็คือได้การคัดเลือกมาจากทั้งประเทศครับ
ใช่
ในการที่จะมาเป็น
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่ของวัดเจดีย์ครับผม
ทำไมต้องเป็นน้องคนนี้ครับ
เราแคสกันตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วในเรื่องเพราะว่าช่วงนั้นติดที่โควิดนะครับ
แค่หลายพันคนเลยครับ ใช่
เพราะว่าเราแคสตั้งแต่ภาคเหนือยันภาคใต้เลยครับเนื่องจากในในการที่ใครจะมาเป็นไอ้ไข่ในเรื่องนี้เราได้ได้ข้อมูลมาว่าเด็กคนนั้นเป็นเด็กเชื้อสายมอญครับที่ว่าไม่ใช่เป็นคนทางใต้หรือว่าเป็นคนลักษณะเป็นทางใต้ชัดเจนอย่างนั้นแต่เป็นคนมอญที่อยู่ทางใต้ครับก็เลยเปิดโอกาสให้เด็กทั้งประเทศได้มีส่วนร่วมในการแสดงครับผม
แรงบันดาลใจในการทำหนังเกิดจากอะไรอะคะ
เกิดจากการที่ผมได้ลงไปทางภาคใต้แล้วก็ได้ไปรู้จักกับเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ครับคือท่านแว่นครับ แล้วก็ได้มีความรู้สึกว่า ไอ้ไข่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้คนทั้งประเทศและทั้งโลกเลยก็ได้ที่เห็นแล้วมีความรู้สึกว่า เขาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆในช่วงขณะนี้แล้วเราได้ความศรัทธาของเราเรามีความตั้งใจที่เราจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ ก็เลยเหมือนกับท่านแว่นเห็นตรงนี้ก็เลยให้โอกาสนี้มาได้ลิขสิทธิ์ในการทำภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่
อืม
ครับผม
จริงๆคิดตอนตอนที่จะทำมีการแบบบวงสรวงแบบยิ่งใหญ่หรือเปล่าเพราะว่าไอ้ไข่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบ
เอ่อเราบวงสรวงหน้าโบสถ์วัดเจดีย์เลยครับ
มาก วันนั้นมีอะไรที่แบบว่า
เกิดอาถรรพ์หรือว่า
มีเอ่อเกิดปาฏิหาริย์หรือ
อันนี้ต้อง
มีครับ
เปล่าหรือเปล่า
วันนั้นเกิดปาฏิหาริย์นะครับช่วงระหว่างที่เราเอ่อรู้สึกว่าเป็นปี่พาทย์ขึ้นนะเขาเรียกอะไรมโหรีขึ้นหลังที่พราหมณ์เป่าแตรสังไก่เดินมาจากไหนไม่รู้ครับหยุดหยุดที่พวกผมยืนอยู่ สามสี่ คนไก่เดินมาวนหลังพราหมณ์แล้วมาหยุดยืนตรงหน้าผมไปดูในรูปมันจะมีอยู่นะฮะผมไม่ได้ถ่ายเองรู้สึกว่าเก่งชัชวาลเป็นคนถ่ายให้นะฮะแล้วพอเสร็จปุ๊บ
แล้วก็ พระอาทิตย์ทรงกฎก่อน
พระที่ทรงกฎพระที่ทรงกฎเสร็จพวกเราก็ ความที่ไข่เราความรู้สึกของเรานี่ก็ไข่ก็เหมือนเด็กใช่ไหมครับ น่าจะชอบมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีทั้งฝูงมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เดวิสันได้รับความเมตตาจากพี่น้องชาวภาคใต้มาช่วยเราเยอะมาก
ครับ
จุดประทัดแล้วก็เบิ้ลสตาร์ทมอเตอร์ไซค์พร้อมกันเสร็จ หลังจากนั้นจากแดดเปรี้ยงๆฝนตกก้าวยังไม่ทันถึงขึ้นรถตู้ดีเลยฝนตกอย่างหนักครับตกแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยครับผมว่าสุดยอดมากเป็นอะไรที่ประทับใจหลาย ๆ อย่างนะ
ใช่ครับ
ขอถามหน่อยครับว่าเอ่อคิดว่าตอนที่สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะสวนกระแสกับตอนที่มีโควิดมาไหมครับคิดว่ามันสวนกระแสเกินไปไหมครับ
ครับ ส่วนกระแสหมายถึงว่าคืออ่า
การลงทุนทุกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
การลงทุน
ผมก็ไม่ไม่เลยครับคือการลงทุนเราเรามีทุนอยู่แล้วเราชะลอเพื่อที่ให้มันได้จังหวะและโอกาสนะถ้าช่วงที่โควิดมาเราก็ไม่มีถ่ายเราก็เก็บไว้โชคดีที่น้องโกฮังเนี่ยไม่ได้โตขึ้นเลย
มันมันมัน มันเป็นการให้ความร่วมมือกับมาตรการของรัฐบาล
ใช่ไหม ใช่ครับฮะ
นะครับในช่วงที่หยุดไปแค่นั้นเอง
ใช่ครับอ่า
แล้วครั้งนี้พี่ปราบมาร่วม เล่นภาพยนตร์นี้
ร่วมเล่นเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าเดี๋ยว
ด้วย
ครับก็
ขออนุญาตพี่ปาเป็นคนแรกเลยที่มา
อ่า
ลอยมาเลย
ก็ ก็จริงๆแล้วมีการพูดคุยกันเมื่อสองปีที่แล้วคือผมนี่ห่างจากภาพยนตร์ไปก็เกือบสิบปีแล้วนะเกือบสิบปีแล้วจริงๆเราโตมาจากภาพยนตร์นะครับทีนี้ เอ่อการพูดคุยครั้งแรกเนี่ยเขาจะทำภาพยนตร์เรื่องนี้ก็พี่เอกกับพี่ตุ๋ยนี่แหละบอกว่าจะทำภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ตัวละครตัวแรกที่วางไว้ก็คือ ก็คืออาจารย์เที่ยง
ค่ะ
อาจารย์เที่ยงความเกี่ยวพันกับไข่ก็คือเป็นผู้ที่สื่อสารสามารถสัมผัสได้กับกับไข่ก็ก็เป็นคนแรกที่แกะสลักรูปไข่ออกมาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สองคนนี้เขาบอกว่าเขาไปที่วัดเจดีย์แล้วก็ไปอยู่ต่อหน้ารูปอาจารย์เที่ยงแล้วเป็นไงพี่เอก
เราเห็นหน้าพี่ปราบลอยขึ้นมาครับ
อ่า
ใช่ ครับเขาเขาก็เลยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่เคยนึกถึงผมมาก่อนแล้วอยู่ๆมีหน้าผมลอยขึ้นมาแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาอยากได้แล้วเขาก็ให้ท่านแว่นใช่ไหม
ใช่ครับ
เอารูปให้ท่านแว่นดูก็ก็สรุปกันว่า ผมต้องเป็นอาจารย์เที่ยง
อืม
อ่าอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตั้งแต่นั้นมาครับก็ก็ถือว่าเราเราก็นับถือศรัทธาอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่พวกเราได้มีโอกาสได้โอกาสที่ดีจากจากท่านแว่นแล้วก็พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชนะครับเพราะไปที่นั่นกันจนจนคุณสองคนนี้เป็นคนที่นั่นแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ครับได้รับความเมตตาจากทางนู้นเยอะมาก
ใช่ไหม ครับ ก็ ก็ทุกคนทุกคนที่ที่อยู่ในพื้นที่ของนครศรีธรรมราชรู้สึกว่า เอ่อจริงๆมีมีทีมงานผู้กำกับผู้สร้างหลายหลายท่านที่มีชื่อเสียงที่ที่มีความศรัทธาแล้วก็อยากทำกันหลายคนนะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถือว่า พี่เอกกับพี่พี่เอกได้ ได้สิทธิ์เขาเรียกคุณได้สิทธิพิเศษนะเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ที่เราจะได้สร้างงานที่มาจากความศรัทธาของคน
อืมอ่ะโอเคมา
ถามน้องโกฮังค่ะ
คนที่รับบทตัวเด่นเลยก็คือไอ้ไข่ ครับ เป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้รับบทนี้
ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากครับ แต่ตอนนี้ก็ ก็ยังมีตื่นเต้นนะครับ แต่น้อยลงครับ ก็ได้รู้จักกับ อ่าเพื่อนคนอื่นๆแล้วก็ อ่าผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์แล้วก็ acting coach ครับ ก็เริ่มสนิทคุ้นชินแล้วครับ
เป็นผลงานชิ้นแรก
ชิ้นแรกเลยไหมคะ
อ้อ ชิ้นแรกครับ
ชิ้นแรกเลยใช่ไหมคะแล้วแล้วส่วนตัวรับบทเป็นไอ้ไข่อยากทราบว่ามีมีแบบรู้สึกอะไรถึงไอ้ไข่เขามาสื่ออะไรถึงเราบ้างไหมคะ
ครับ ก็ จำได้คร่าวๆว่า หลังจากบวงสรวงเสร็จครับวันนั้นก็ กลับไปนอนแล้วก็ฝันครับ แบบ
ฝันว่าไงคะ
ตอน ตอนที่ผู้กำกับบอกว่าไอ้เนี่ยมีไก่อะ ก็ฝันเห็นไก่อะ แต่ผม ในความเป็นจริงผมยังไม่ได้เห็นไก่เลยอะแต่ในความฝันเห็นครับ
เรารู้สึกว่าเขามาสื่อถึงเรา
ครับ
ไหมคะ
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรใช่ไหม
รู้สึกกลัว
ครับ
มาทางด้านพี่บ้างครับ
ครับผม ก็ผมก็รับบทเป็นสอนฮะหนึ่งในตัวละครที่อย่างที่บอกว่าผมเองก็มีความศรัทธา ในไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อยู่แล้วเป็นคนที่ศรัทธามากแล้วก็เอาง่ายๆก็คือเคารพบูชาไอ้ไข่ก่อนที่จะมารับเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยซ้ำแล้วก็ผมว่ามันอาจจะเป็น ความเชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ผมเชื่อเพราะว่าผู้กำกับเลือกผม เพราะว่าก็ ไม่รู้จักกันแต่ว่าไปเจอรูปในคล้ายๆกับเป็นผลงานที่ผมเคยทำมาใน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 อินเทอร์เน็ตแล้วเขาก็เอ๊ะทำไม เด็กคนนี้หน้าตา มันถูกโฉลกเหมาะที่จะรับบทเป็นตัว ตัวหนึ่งในในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็โทรติดต่อมาแล้วผมก็ มีความศรัทธาในไข่แล้วผมเลยคิดว่า มันเป็น เป็นความเชื่อด้วยมันมันเหมาะเจาะพอดีผมว่าไอ้ไข่เขาเขาได้เลือกเราด้วยครับผมก็นั่นแหละครับก็เลยได้มาร่วมเล่นในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
มาส่วนทางด้าน
จะบอกอย่างหนึ่งคือคนอาจจะคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะแต่ว่าเราจะบอกก่อนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของตำนานที่เล่าขานกันมาเกี่ยวกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคาดหวังว่าเราจะเอาทั้งหมดมาได้เพราะว่าเรื่องราวของไข่มันเยอะเราหยิบมาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงฝากติดตามด้วยติชมได้แต่อย่าแรงมากฝากติดตามด้วยนะครับ
ก็ก็อย่างที่บอกนะป๊อกที่ป๊อก
เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ
คือคือ เราเองก็ไม่ใช่คนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพราะว่าคนจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือว่าคนทั่วประเทศทั่วโลกก็นับถือเคารพบูชาอยู่แล้วแล้วก็ประวัติความเป็นมาเนี่ยมันมีมาหลายทางหลายอย่างเหลือเกินแต่เรื่องของเราที่นำมาเนี่ยก็คือเป็นอีกอีกทางหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอเราไม่ได้บอกว่าของใครถูกของใครผิดแต่คืออยากให้ชมกันว่าในส่วนที่เราเอามานำเสนอ
แต่แต่แต่โชคดีที่เราได้ท่านแว่นครับท่านเจ้าวาด
นี่แหละครับ
ที่วัดเจดีย์เป็นที่ปรึกษาในเรื่องที่จะทำแต่ละเรื่องว่าว่า โมเมนต์ของเรา ของท่านที่ต้องการนำเสนอในเรื่องในภาพยนตร์ในในใน part ที่เราทำเนี่ยต้องการนำเสนอในแง่มุมไหนครับนั่นคือนั่นคือส่วนสำคัญ
สุดท้ายอยากฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับว่าจะสามารถติดตามชมได้ช่วงไหนเมื่อไหร่
จะติดตามภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ได้นะครับในเพจภาพยนตร์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เลยครับคือคำว่าเพจภาพเอ่อภาพยนตร์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ
เรามีเพจภาพยนตร์ด้วยนะครับ
อันนี้คือความเคลื่อนไหว
ครับความเคลื่อนไหวฮะติดตามข่าวข่าวสารได้
ก็น่าจะคาดการได้ว่าน่าจะประมาณ ปลายปลายปี
ปลายปลาย
ปลายปีได้ชมแน่นอน
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าผู้กำกับวางวางแผนไว้นะครับว่า ประมาณปลายมีนานี้จะเริ่มถ่ายจะใช้เวลาถ่ายทำประมาณสักสามเดือนเนาะประมาณสามเดือนแล้วก็หลังจากนั้นก็คงอยู่ในช่วงของการทำเทคนิคต่างๆนะครับก็
ใช่ครับ
คิดว่าปลายปีปลายปีน่าจะได้ชมกัน
ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ